ผ่องศรีวรนุช admit โรงพยาบาลอีกครั้งน้ำหนักเหลือไม่ถึง 20 กิโล ร่างกายอ่อนเพลีย ขาดสารอาหารรุนแรง ต้องให้อาหารทางสายยาง แฟนๆ ส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องสำหรับราชินีลูกทุ่งคนแรกของประเทศไทยผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง เพลงไทยลูกทุ่ง ขับร้อง ประจำปีพุทธศักราช 2535 วัยย่าง 86 ปีที่ล่าสุดป่วยจนต้อง admit ที่โรงพยาบาล เพื่อเข้ารับการรักษาตัวอีกครั้ง โดยมีรายงานว่าน้ำหนักตัวของแม่ผ่องตอนนี้เหลือไม่ถึง 20 กิโลกรัมร่างกายอ่อนเพลียขาดสารอาหารอย่างรุนแรงแพทย์ต้องให้อาหารทางสายยาง โดยวันนี้ 2 มีนาคม 68 เจนภพจบกระบวนวันผู้คร่ำหวอดในวงการลูกทุ่งได้โพสต์ภาพของแม่ผ่องลงเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความว่าเรื่องบางเรื่องก็เหมือนน้ำท่วมปากนะครับรู้ แต่พูดไม่ได้พูดแล้ว ก็จะมีผลกระทบไปหมดต้องจำใจต้องเก็บกดเอาไว้คนเดียวกรณีแม่ผ่องศรีวรนุชราชินีเพลงลูกทุ่งผู้ยิ่งใหญ่ศิลปินแห่งชาติที่พวกเราชาวเพลงลูกทุ่งรักและเคารพสูงสุดอีกคนหนึ่งล้มป่วยแม่ผ่องศรีอายุ 85 86 ปีแล้วนะครับจริงๆเรื่องล้มป่วยบ้างก็เป็นธรรมดาอายุปูนนี้แล้วจะให้ปราดเปรียววิ่งเปี้ยวเก่งเหมือนตอนเด็กๆก็ใช่ที่ถามว่าแม่ล้มป่วยเป็นอะไรตอบแบบแม่ผ่องที่เข้าใจตัวเองก็คือปอดอักเสบรุนแรงบางทีมีอาการเหมือนกรดไหลย้อนแต่หากถามแพทย์ที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์โรงพยาบาลวัดไร่ขิงซึ่งแม่เข้ารับการรักษาได้เอ็กซเรย์ปอดดูจนเห็นภาพชัดแล้วประกอบกับการดูแลรักษาอย่างเข้มข้นจากคณะแพทย์ของโรงพยาบาลธนบุรีซึ่งแม่เข้า admit เป็นครั้งที่2ทราบผลจากการวินิจฉัยของแพทย์ระบุว่าแม่ต้องกินยาที่ดีที่สุดชื่อโอซิมาทินิบ osimertinib ซึ่งแพงมากจึงจะหยุดยั้งการแพร่กระจายได้ล่าสุดแม่ผ่องศรีวรนุชเข้า admit อีกครั้งที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาจนานซึ่งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 ใกล้บ้านท่านแพทย์บอกว่าให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านเหอะเพราะไม่รู้ว่าจะรักษาอย่างไรแล้วแต่ระหว่างปละอยแม่ให้อยู่ที่บ้านเพียงลำพังกับกราบขอร้องให้โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาจนานรับตัวไว้ในความดูแลอย่างหลังย่อมดีกว่าเยอะแม่ตั้งใจมากหลังจากปฏิเสธการรักษามาแล้วหลายที่ด้วยเหตุผลอะไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแม่เขาผมคงไม่ก้าวล่วงไปมากกว่านี้แต่ครั้งนี้แม่เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋ายอมานอนโรงพยาบาลเองเลย นะเวลานี้แม่ผ่องศรีวรนุชพักรักษาตัวตามอาการอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาพุทธมณฑลสาย 4 น้ำหนักตัวล่าสุดเหลือไม่ถึง 20 กิโลกรัมร่างกายอ่อนเพลียขาดสารอาหารอย่างรุนแรงต้องให้อาหารทางสายยางแล้วจิตใจยังเข้มแข็งแต่สังขารไม่ค่อยให้ความร่วมมือนักงดเยี่ยมงดรับโทรศัพท์เด็ดขาดถ้ารักแม่ผ่องศรีวรนุชขอร้องให้ทุกท่านส่งกำลังใจให้ท่านในทุกวิถีทางที่ไม่ต้องเดินทางไปเยี่ยมด้วยตัวเองแพทย์บอกว่าถ้าร่างกายของแม่ฟื้นตัวด้วยการได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์พอจะมีเนื้อมีหนังมีน้ำมีนวลมากกว่านี้สักหน่อยก็จะได้ทำการรักษาตามครรลองต่อไปหรือกลับบ้านได้พวกเราชาวลูกทุ่งทั้งหลายถ้าอยากให้แม่กลับบ้านได้แข็งแรงมากขึ้นได้โปรดอย่าไปเยี่ยมอย่าไปรบกวนการพักผ่อนของแม่เขานะครับผมกราบแทบเท้าทุกท่านหลักครับได้โปรดเถอะและทั้งหมดนี่คือความจริงอย่างที่สุดเท่าที่ผมจะพูดได้แล้วหลักครับใน Entertain